ความรู้สึกที่มีต่อบุ๊กอะเหรอ <laughs> คงไม่ต้องพูดอะไรมากมั้งเขาทำตัวอย่างเงี้ยก็น่าจะรู้ดีว่าเพื่อนๆอะจะรู้สึกยังไง
โอ๊ยกูโคตรจะเหนื่อยต้องระวังนู่นระวังนี้ให้ทำนู่นทำนี่ให้ มึงไม่เบื่อบ้างหรือไงวะนี่มึงจะต้นเทอมเลยนะเว้ย
คิดว่าผมแคร์เหรอ ขนาดเพื่อนที่มาจากห้องเดียวกับเขา ยังไม่ค่อยสนใจเขามากเลย
ยังไงมันก็เพื่อนเรานะเว้ย กูยอมรับว่ามันเหนื่อย แต่กูคงไม่เลิกคบกับมันแล้ว
ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมบุ๊กถึงเป็นอาจารย์ตอนต้นเทอม ก็เคารพการตัดสินใจของเขาแล้วกัน
อืม บุ๊กอ่ะ ผมจะไปรู้ไหมเนี่ย ก็ตั้งแต่ผมเข้าห้องนี้มา ก็ไม่ได้คุยกันเลยทั้งเทอมอะครับ
คุณคิดว่าบทเรียนหนึ่งบทเรียนที่สำคัญมากๆในชีวิตคุณ มันสามารถมาจากเหตุการณ์ไหน และจากใครได้บ้าง ตอนนั้นมันเป็นช่วงกลางเทอม ผมได้ถูกย้ายไปยังห้องเรียนพิเศษที่มีนักเรียนแค่4คน ใครๆก็ต่างเรียกห้องนั้นว่าคือห้องเรียนของเด็กมีปัญหา เพราะเด็กที่จะเข้าห้องนั้นได้ จะต้องมาจากการโดนเพื่อนโหวตให้ไปอยู่ ดูจากสภาพแวดล้อมห้องแล้ว เกรดผมตกกว่าเดิมแน่ๆ ต่างคนก็ต่างไม่สนใจที่จะเรียน และชอบทำกิจกรรมอย่างอื่นที่ตัวเองชอบระหว่างเรียนด้วย แต่ก็ไม่แปลกหรอก เพราะถ้าตั้งใจเรียนแต่แรกก็คงไม่ถูกโหวตให้มาอยู่ห้องนี้ บรุ๊คเป็นเพื่อนร่วมห้องที่แปลกที่สุด เขาดูเหมือนจะมีปัญหาอะไรบางอย่างกับเพื่อนคนอื่นๆ ไม่สุงสิงกับใครเลยตลอดทั้งเทอม เขาอยู่อย่างตัวคนเดียว ทั้งๆที่เขาเป็นโรคฮีโมฟีเลีย หรือโรคเลือดออกง่าย หยุดยาก ซึ่งทำให้เขาร่างกายอ่อนแอกว่าปกติ กีฬานี่แทบจะไม่ได้แตะ
เนี่ยแล้วทีเนี้ยพอมันล้อกูมากๆใช่ป่ะแบบกูทนไม่ไหวเว้ยประคองหน้าอย่างเงี้ยหมัดโป้งเข้าไปเลย
เช
กูเลยมาอยู่ห้องนี้ไง
เออ ว่าแต่ล้อเรื่องอะไรวะ ไม่เห็นบอกสักที
เอาจริงนะ
ก็เรื่องไอ้
ที่เราได้มาอยู่ห้องเนี้ย ก็เพราะไอ้บุ๊กเว้ย
ตอนแรกอ่ะ กูถือบุ๊กก็สนิทกันปกติ แต่พักหลังอ่ะ ไอ้บุ๊กเริ่มนิสัยเปลี่ยนไป เริ่มตีตัวออกห่างกูก็ไม่รู้ว่าทำไม จนสุดท้ายอ่ะ พวกกูก็เกือบทะเลาะกัน ทำให้เพื่อนร่วมห้องที่เป็นลูกครูใหญ่ ไม่อยากจะอยู่กับพวกเราต่อไปแล้ว เพราะคิดว่าพวกเรามีแต่จะสร้างปัญหา จึงเกิดห้องเด็กมีปัญหานี้ขึ้นมาไง
เออ ไหนๆก็พูดถึงมันละ เอาคลิปแน่ๆมันมาดูเลยดีป่ะ
มันจะดีเหรอวะ
โห ดูดูไปเถอะ กูพนันเลยว่ามันพูดไม่ดีถึงพวกเราแน่
ไอ้อาร์ม อย่าล้มเลิกฝันในการเป็นนักดนตรีนะเว้ย มึงแม่งพรสวรรค์สูงอยู่แล้ว ไอ้ทิว เรื่องเกมก็เพลาๆหน่อย มึงเล่นเกมเก่งนะ สามารถต่อยอดได้อะ แต่การแบ่งเวลาก็สำคัญเหมือนกันนะ ขอโทษพวกมึงทั้งสองด้วยนะ ที่เคยทำให้ลำบากใจในการมีกูเป็นเพื่อน ฟิล กูเอาใจช่วยมึงนะเรื่องฟุตบอลนะ ถ้ามึงตั้งใจไปเรื่อยๆอ่ะ เดี๋ยวสักวันฝันก็เป็นจริง ที ไม่รู้หรอกนะว่าเข้ามาห้องนี้เพราะเหตุผลอะไรอ่ะ แต่ฟังกูนะ ทุกคนแม่งมีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันไปอ่ะ ขอให้พวกมึงทุกคนอ่ะยอมรับในการเป็นตัวของตัวเองนะ เพราะการมีชีวิตอย่างมีความสุขนั้นนะไม่อาจจะมาได้โดยการปฏิเสธตัวตนของตัวเอง ไม่ว่าตัวตนนั้นจะเป็นยังไงอ่ะ กูเข้าใจดีว่าการที่ตัวตนของเราอ่ะมันแตกต่างแปลกแยกไปจากคนอื่นอ่ะมันเป็นยังไง แต่มันก็ไม่ได้แปลว่าเราด้อยกว่าคนอื่นนี่ กูเคยอยู่ในจุดที่คิดอย่างนั้นมาแล้ว ตั้งแต่ตอนที่รู้ว่าตัวเองเป็นโรคฮีโมฟีเลีย ก่อนหน้านี้กูก็คิดมาตลอดว่ากูไม่สามารถมีความสุขที่แท้จริงได้ แต่ก็นะ ตอนนี้กูรู้แล้วว่า การยอมรับและรู้จักปรับตัวอยู่กับสิ่งที่เราเป็นน่ะ คือหนทางที่ทำให้สามารถมีความสุขความสนุกกับชีวิตได้
บทเรียนที่ผมได้รับคือ เราไม่สามารถตัดสินใครบางคนจากบางส่วนของตัวตนที่คนคนนั้นแสดงให้เห็นได้ บางคนที่ดูเหมือนจะอ่อนแอที่สุด กลับเป็นคนที่แสดงความเข้มแข็งได้ดีที่สุด ไม่ว่าตัวตนของเราจะเป็นอะไร จะร้ายดีแค่ไหน เราก็คือมนุษย์เหมือนกัน ซึ่งแน่นอนว่ามนุษย์ทุกคนก็ไม่ได้เพอร์เฟกต์ไปซะทุกอย่าง การที่เรายอมรับในตัวตนของตนเอง และสามารถปรับเข้าหากับคนอื่นๆได้ ก็จะนำมาซึ่งความสุขของชีวิต ถึงแม้บางทีเราอาจจะรู้สึกอยากอยู่คนเดียว แต่เชื่อผมเถอะครับว่า ทุกคนก็ต่างต้องการมีใครสักคนที่เข้าใจ และยอมรับในตัวตนของเรา